เรื่องนี้สนุก
หนุ่มกรรชัยโพสต์ทำเอาสะเทือนทั้งเมือง บอกหลอกยืมมือคนที่กำลังอ่อนแอทางอารมณ์และความคิด ให้หลงเชื่อในเรื่องที่ไม่จริง เพื่อมาดิสเครดิตคู่กรณีของตัวเอง หน้าตัวเมีย โดยใต้โพสต์ของพ่อหนุ่มได้มีการรวมตัวคอมเมนต์ของทุกเพจข่าวทุกนักสืบกันเลย ปักธงรอขุดเผือกร้อนๆ
สนุกเรื่องนี้สนุก
ค่ะ
แหมพูดแล้วหลักฐานในมือมันสั่น
ลา
ช่วงนี้ไม่ต้องพักกันเลยครีมแพงแค่ไหนก็เอาไม่อยู่จริงๆ อย่างที่เพจ Gossip Star ก็บอกว่า เราจะเห็นโหนกระแสเวอร์ชั่นหนุ่มกรรชัย สัมภาษณ์หนุ่มกรรชัยหรือเปล่า ด้านกันจอมพลังก็เม้นขอผู้รู้แนะนำวิธีการอดนอน 3 วันยังไงให้สดชื่น เรียกได้ว่าชาวเน็ตขอสืบต่อไม่รอแล้วนะ ก่อนที่เพจเลสกูหรือพี่โรกแดงของเราจะออกมาชี้ทางสว่าง บอกก็ไม่ได้เกินความคาดหมาย คิดอยู่แล้วที่จู่ๆเรื่องลามมาถึงพี่หนุ่มได้ต้องมีตัวปั่น สรุปเป็นคู่กรณีพี่หนุ่มไปปั่นฝั่งที่เป็นข่าวเพื่อเล่นงานพี่หนุ่มพอคิดว่าบรรดาเพจต่างๆที่ออกมาแชร์นั้นมีพี่หนุ่มอยู่เบื้องหลัง ไม่แปลกใจเลยที่คู่กรณีไปอวยฝั่งนั้นเพราะหลอกใช้เขาเป็นเครื่องมือคำว่าหน้าตัวเมียไม่ค่อยน่าใช้ เพราะผู้หญิงที่ออกมาพูดเรื่องนี้ยังใจถึงกว่าอีก พร้อมติดแฮชแท็กเบียร์เดอะวอยซ์เท่านั้นไม่พอโลกแดงยังได้แคปคอมเมนต์ของเพจดังมาแปะไว้อีก ก่อนที่ชาวเน็ตมือดีที่แคปหน้าจอไว้ได้ทัน จะเอาคอมเมนต์ของฝ่ายนั้นที่ไปใต้โพสต์เบียร์มาแปะให้ได้อ่านกันต่อ ขณะที่เรากำลังคาดเดาไปต่างๆนานา ล่าสุดพี่หนุ่มกรรชัยไม่ปล่อยให้คาใจนาน ออกมาสรุปจบเรียบร้อยว่าโพสต์ไปลอยๆ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใคร หรือเรื่องอะไรเพียงแค่ได้รับข้อมูลมาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ และมีหลักฐานชัดเจนก็เลยโพสต์ตามนั้น ไว้มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวรู้กัน ตอนนี้แยกย้ายไม่ต้องสืบต่อแล้วจ้า
มันไม่มีอะไรเลย ก็คือโพสต์ไปลอยๆแบบนั้นแหละ
โอ้แต่โพสต์มันเดือดนะคะ แล้วหลายคนก็ขอบตาดำไม่ได้นอน
ก็ไม่เอาเป็นว่าไม่ได้ไปเจาะจงว่าเป็นใคร ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเรื่องอะไรนะฮะเพราะว่าผมได้รับข้อมูลบางอย่างมาจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้
ค่ะ
นะฮะแล้วมีหลักฐานชัดเจนในเรื่องบางเรื่อง ผมก็เลยโพสต์ลอยๆ ไม่ได้หมายถึงเรื่องอะไรทั้งนั้น ไม่ได้ต้องการจะอะไรยังไงหรอกแค่รู้สึกว่าบางทีมันเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรม กับน้องคนหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ยุติธรรมกับน้องคนหนึ่งซึ่งแบบ เหมือนกับไปถูกชักจูงในยามที่เขาเองเนี่ย รู้สึกแบบกำลังท้อแท้หรือกำลังเจอปัญหาอะไรบางอย่าง เอาไว้เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวรู้กัน
ค่ะ
นะฮะ
อืม
สนุกเรื่องนี้สนุก
ค่ะ
แหมพูดแล้วหลักฐานในมือมันสั่น
ลา
มันสั่นจริงๆเลยอ่ะมันหลุดมาเมื่อไหร่นะโอ้โห คิดว่าไม่มีนะ
ค่ะ
สั่น
อืม
ถ้าไม่มีหลักฐานไม่กล้าโพสต์